ลูกจัดวันเกิดกับเพื่อน เมื่อคืนนี่ เขาอายุ 17 ป๊าป๊าก็เลยอนุญาตให้จัดแค่ 20 คน มากกว่านั้นไม่ได้เนาะ เขาจะให้มากกว่า 20 เนาะ แต่ว่าเราจำกัดเนาะ เพราะว่าเหล้าบางอย่างเขาก็ยังซื้อไม่ได้จ้ะ เขาให้แม่ไปด้วย ถ้าเขาอยากได้เนาะ <laughs> โอ้ ของขวัญดู <laughs> ของขวัญ <laughs> อายุ 17 ปีแล้ว เขาไม่เก็บอะไรเลยเมื่อคืนนี่ ฝนตกหน่อยหนึ่ง คนเยอรมันเขาจะไม่อวยพรกันก่อนวันเกิดจ้ะ เขาจะอวยพรกันตรงวันเกิดพอดี แล้วก็จัดกับครอบครัวก็คือวันเกิดตรงกับวันเกิดเลย เขาจะจัดกับครอบครัวเนาะ ถ้ากับเพื่อนเขาก็ หรือว่าไม่ใช่แค่กับเพื่อนจ้ะ ก็หลายๆ คนน่ะเนาะ เขาก็จะจัดแบบ เขาก็จะจัด เขาเรียกอะไรล่ะ จัดทีหลังอะเนาะ จัดทีหลัง จัดทีหลัง เขาอายุยัง 17 ก็ต้องดูแลเนาะ วอดกา วอดกาอะไรนี่ก็ฉันเด้ ต้องพาไปซื้อ เขาไม่ให้เด็กน้อยซื้อเนาะ ดูว่าเขาทำเลอะเทอะกันหรือเปล่า โอ้ย 20 คนไม่เท่าไรดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวเขาต้องตื่นมาเก็บเลยเดี๋ยวนี้ คืนฝนตกหน่อยหนึ่งเปียกนะนี่ ไม่เห็น เนี่ย โอ้ เบาะเปียกอยู่ ฉันก็สวนเกือบเสร็จแล้วจ้ะ เกือบเสร็จแหละ คือเสร็จไป 80% ไป เหลือ 20% ก็เสร็จแล้วจ้ะ สำหรับปีนี้เนาะ เรียบร้อยสำหรับปีนี้สวน โอ้ย ของเขาไม่เก็บหรอก ของขวัญถ้าเกิดว่าสำคัญสำคัญนี่จะไม่เปียกนี่นี่ โอ้ เปียกเด้นี่ ถ้าเป็นไอ้อะไรเขาเรียกอะไร ใบที่ว่าต้องเอาไปแลกอาหารหรือเปล่าอะไรนะ เปียก ว้าย ฮาริโบ โอ้ โอ้ รูปสมัยเป็นเด็กน้อย โอลิเอ้ย หาลือของเขา ไป พาดูเละเทะหน่อยหนึ่ง <laughs> อะไรอันนี้ วอดก้าเขาหมดไปกี่ขวด วอดก้าหมดไปสองขวดนี่ 20 คน <laughs> วอดก้ามาม่าพาไป โอ้ย น่าเสียดายแท้ดู ทำไมถึงเป็นเด็กน้อยอย่างนี้กัน กินทิ้งกินขว้างกันฮึ โอ้ โอ้ ไป พามาดูความเลอะเทอะของเขาหน่อยหนึ่ง